คุณคิดว่าการเล่นโทรศัพท์ขณะขับรถอันตรายหรือไม่ คุณคิดว่าการเล่นโทรศัพท์ขณะขับรถอันตรายหรือไม่
ปกติก็เล่นแบบนี้อยู่แล้ว
คุณกลัวอุบัติเหตุบนท้องถนนไหมคะ คุณคิดว่าเหตุการณ์หลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวเราจะไปชมกันนะคะ
การใช้โทรศัพท์ทำให้ผู้ขับขี่ไม่มีสมาธิในการขับรถได้เท่าที่ควร เมื่อเราจะต้องแบ่งความสนใจไปที่โทรศัพท์ เนื่องจากข้อจำกัดของสมองของคนเราไม่สามารถที่จะคิดหรือทำสิ่งต่างๆ ได้ดีพร้อมกัน นำมาซึ่งอุบัติเหตุจราจรบนท้องถนนที่เราได้พบเจอ
การสูญเสียสมาธิขณะขับขี่เป็นสาเหตุหลักประการหนึ่งของการเกิดอุบัติเหตุ โดยการใช้โทรศัพท์ขณะขับรถ ไม่ว่าจะใช้มือถือโทรศัพท์ หรือใช้อุปกรณ์เสริม ก็มีความเสี่ยงในการเกิดอุบัติเหตุร้ายแรง จากผลวิจัยส่วนใหญ่ รถเฉี่ยวชนเกิดจากการเล่นโทรศัพท์ขณะขับรถ สถิติจากองค์การอนามัยโลกในทุกปีมีผู้คนมากกว่า 1.25 ล้านคนเสียชีวิตจากอุบัติเหตุบนท้องถนน อย่าลืมว่าอุบัติเหตุสามารถเกิดขึ้นได้เสมอ เพียงชั่วพริบตาก็สามารถเกิดอุบัติเหตุได้ แม้จะมีป้ายเตือนและมีป้ายชะลอความเร็วติดตั้งอยู่พื้นที่ถนน แต่ก็เคยเกิดเหตุการณ์ร้ายแรงถึงขั้นเสียชีวิตมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน คุณไม่ใช่คนเดียวในถนน เราควรรักษาความปลอดภัยทั้งของคุณและของคนรอบข้าง